สวัสดีกับช่องยายซ่านะจ๊ะ มื้อนี้ดึกดื่นเฮายังบ่ทันนอนสี่ทุ่มห้าทุ่มเลยปัจจุบันเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเฮาค่าคั่วปลา ยายซ่าเคิกเวลามาพักจักหน่อยซะก่อน คั่วปลาเพื่อเฮาจะเฮ็ดเป็นคั้นส้มปลาคั้นส้มปลาขาวปลาขาวปลาเขื่อนเอ่อ เขื่อนลำปาวแต่ว่าทางบ้านยายซ่ามันสิมี น้ำแย่ๆแย่ๆมาเขาจะเอิ้นว่า ห้วยลำพันชาติ เพื่อสิไหลลงสู่ เขื่อนลำปาวคือเก่าแต่ว่าเป็นน้ำที่กว้างขวาง มื้อนี้เฮาก็มีผู้ซอยตามเคยคั่วปลา คั่วปลามื้อนี้สิแบ่งคั้นส้มแหน่เพราะว่าออเดอร์เขามา ประมาณร้อยกว่าห่อนี่ล่ะอ่าแล้วก็ใบตองใกล้สิเบิดอยู่ในเขตอำเภอสามไส้แล้วเพราะว่าเฮา ขอดูซะเหลือเกินขอบ่ได้ก็ซื้อเอา ซื้อบ่ได้ก็ลักเอากลางคืนขอแล้วไม่ใหญ่มืด <laughs> ขอแล้วไม่ใหญ่มืดแล้วก็ว่า มื้อนี้ก็สิมีส้มปลาแล้วก็ เฮ็ดปลาแห้งแบบตัดหัวแบบบ่ตัดหัว เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการคั่วของเฮา คั่วปลาว่า มันเป็นจั่งใดที่มาที่ไปของ ปลาวงปลาหงปลาวงแบบตัดหัว กับบ่ตัดหัวกับ ส้มปลาส้มปลาขาวตอดต่างจ้ะ เริ่มจากเฮาได้ปลาขาวสดๆใหม่ๆมาแล้วก็ซอเก็ต ซอเก็ตแล้วก็ แหก แหกหลังเพื่อจะเฮ็ดอันไอ้รุ่นนี้ รุ่นนี้คั้นส้มปลาได้รุ่น ถอดก้างออก โดยชำนาญการพิเศษ อืมถอดถอดสันหลังออกเนาะว่าง่ายสันหลัง
จ้ะ ถอดสันหลังออก
เก็ดมันจะให้ลงเหลือ
อืม นี่ก็ถอดแล้ว
อืม อ้าวเอาแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ตัดหัว แล้วก็เอาเนื้อทั้งขางมัน เอาขี้เอาใส่มันออกให้เรียบร้อย แล้วก็สันหลังมันออก มีดต้องเข่านะคะ เข่านะคะ ฝนนะคะอ่าถอด ทั้งเบิดทั้งม้วนออก
อืม มันก็สิออกมาแบบนี้
เออเพราะ อันนี้มันจะมีกลางด้วยนี่
นี่ก้าง
อืม เขาก็เอากระไอ้ไตท้องมันออกขีบมันออก
มันก็จะบ่มีก้างแล้ว
ขูดเกล็ดขูดหยังออกอ่าอันนี้เขายังบ่ได้แล้วเด้อนี่เด้อเขายังสิไปล้างให้สะอาดสะอาดแล้วก็แช่น้ำเข้ามาอีกรอบนึง ชำนาญการนะจ๊ะชำนาญการพิเศษ อันนี้คืออันที่คั่วถอดกลางแล้ว บัดทีนี้เขาก็สิไปล้างประมาณจักให้มันใสสะอาดแล้วก็จังมาแช่น้ำ แช่แช่น้ำเออซาวข้าว บ้านเฮาก็เอิ้นว่าน้ำหมวก แต่ว่าภาษาไทยเขาเจ้าบ่รู้จักเฮาก็เอิ้นว่าน้ำซาวข้าวก็ได้ อันนี้ปลาขาวเฮาสิใส่ห่อหนึ่งประมาณสามถึงสี่ตัวถ้าตัวใหญ่ แล้วก็ แช่น้ำ ซาวข้าวแล้วเฮาก็บ่ล้างให้สะอาดอีกทีหนึ่งจั่งสิคั้นส้มนะจ๊ะ ห่อหนึ่งห่อหนึ่งก็ใส่ประมาณสี่ตัวสามตัวแล้วแต่ความใหญ่ความน้อย อันนี้คือเพิ่น ฝึกหัดมาแล้ว ชำนาญการแล้ว อันนี้คือปลาที่ ปลาที่เฮาสิเอ็ดเอเป็นปลาวงตัดเอมีหัวนะจ๊ะปลาหัว มีหัวเพราะว่าออเดอร์เฮา ออเดอร์เฮาปลามีมีหัวเขาแต่ว่าเฮาบ่ทันเอ็ด อันนี้ก็เฮาก็จะทำการตากประมาณ มื้อครึ่งแดดเดียวมันบ่ได้ ต้องเอาแดดครึ่ง เฮาคั่วแล้วเฮาก็สิล้างให้สะอาดนะครับให้มันขาวจั๊วะเลยเด้อ
อัดน้ำแข็งไว้นำคืนหนึ่งจั่งขาวดี
ล้างหลายๆน้ำแล้วก็หมักทำการหมัก หมักแล้วเฮาก็สิอัดน้ำแข็งไว้เพื่อจะให้ สีสันมันสวยงามซะก่อนจั่งสิออกตากได้ ถ้าเฮ็ดแล้วหมักเลยมันบ่สวยบ่งามจ้ามันต้องใช้เวลา แล้วก็ใจรักอีหลี ก็มีการแหกสันหลังสันเหลืองความเด้อนี่ เพื่อความบางเบา อันพวกขี้พวกตดน้ำมันนี่ก็ออกให้เบิด อันนี้สาธิตให้เบิ่งก่อนเด้อนี่ ดูซะก่อน ตัวสิได้เป็นปลาวงน่ะบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย ล้างอันนี้แล้วก็มาลูบทีละตัวเลย นี่คือล้างแล้วนะจ๊ะแต่ว่ายังบ่ละดีพอเพราะว่าเราต้องเอาไปแช่น้ำซาวข้าวซะก่อนเราล้างพอส่ำหนึ่ง แล้วก็สิแช่น้ำซาวข้าวประมาณสามสิบนาที แล้วเราก็จะล้างน้ำสะอาดอีกประมาณสี่ถึงห้าน้ำ สำหรับปลาที่จะเอ็ดคั้นส้มนะ อันนี้คือส้มปลาถอดก้างของเราเด้อ และอันนี้คือสิเอ็ดปลาวงแบบมีหัว อันนี้เราก็ล้างกับว่าละดีคักเพราะว่าเราต้องเอาไปแช่ แช่ในน้ำแข็งก่อนสีสันสวยงาม แล้วก็ เราก็จังเอาออกจากน้ำแข็งแล้วมาล้างอีกทีนึง ประมาณสี่ห้าน้ำคือกันให้มันขาวงาม คือกันท้องเทิงบีเบอร์อิหยังออกให้เรียบร้อย เพื่อความสะอาดและสวยงามนะจ๊ะ อันนี้เราล้างพอสักนึงก็เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำแข็ง ให้มันเนื้อสมัดซะก่อน แช่น้ำแข็ง และมื้ออื่น ตื่นขึ้นมาเราจังสิคั้นส้ม อันนี้คือวิธีการของคั้นส้มปลาขาวถอดก้างนะจ๊ะ แล้วก็ปลาวง เดี๋ยวเฮาจังสิต่อด้วยขั้นส้มมื้ออื่นมื้อนี้เฮาสิทำการคั่วปลาอีกสักก่อน อันยังบ่ทันแล้วค่ะยังบ่ทันแล้วเฮาไทยท่านผู้ชมเบิ่งบางครั้งบางตอนสักก่อน ต่อไปเป็นการคั่วปลาเสื่อมนะจ๊ะปลาหรือว่าปลาเนื้ออ่อนของเรา มาใหม่ๆสดๆนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ปลาตองหน่อยตรงนี้ใจกันแล้วเนาะ
เซ่จั่งใดล่ะ
เอาเอียง
ปลากระดีกับปลาตอง
เอาไปไปแดกนะ โอ้จะมันเจ้าสมซื่อข้างนอก ก็กะว่ามันสิบ่น้อยปานนี้
จะเอิ้นอิหยังติ
เอาแหกหลังไม่ได้หมดก่อน
บ่ตัวใหญ่ๆบ่
เออ
บังจั่งซี้บ่
ตัวตัวตัวนี่แหกเลย
อืม
จังแหก ตัวใดไปยักคนไปยักตัวแล้ว
นี่ล่ะมีอยู่ส่ำนี้ล่ะ
คั่วจนไก่ขันแอกๆล่ะจ้า แหกก้อนยานมันบ่แห้ง ปลานางนี่งามเนาะ
อืม
สมซื่ออีหลีว่ะ ลูกค้าจะได้กินปลาแบบใหม่ๆสดๆนะจ๊ะล็อตนี้ อีกสามมื้อจังสิขายได้เด้อ เพราะว่าถ้ามันบ่แห้งสนิท เฮาก็บ่ทันละปล่อยของออก เพราะว่ามันย้านมันขึ้นรา ไล่แหกซุเก่าก่อน ปลาเสื่อมนะจ๊ะปลาเสื่อมคั่วคั่วแล้วแล้วใกล้สิแล้วแล้วเหลือสองสามตัวเดี๋ยวเรา คั่วปลา ถดทงต่อเลย บางบ้านเขาเอิ้นไปปลาเสียบธง
อืมปลาเสียบ
ปลาเสียบธงว่าซั่น
ปลาสดธงปลาเสียบธง
ปลาเสียบธง สงสัยศพมันแหลมหิวเลยเอิ้นเสียบ ปลาเสียบธง แต่อยู่บ้านยายซ่าเอิ้นปลาทดธง
อืม
ปลาทดธง อันนี้ปลาเสียบธงอันนี้ผู้ใดอยากได้ก็สนใจก็ทักมาได้นะจ๊ะปลานี่แซ่บ ปลาน้ำจืดนี่แซ่บ
มันมัน
อืม อันนี้เฮาเฮาเฮาแหกแบบสวยงามเพื่อ
สิแหกเดี๋ยว
อืมเพราะว่ามันสิมันสิบ่แห้งไหมมันสิบ่แห้ง เราต้องเฮ็ดอย่างดี อันนี้มีจำกัดนะคะไฟสั่งก่อนได้ก่อนเด้อ ผู้ใดสั่งที่หลังบ่ได้
เอาหนูขายหนูขายบ่สั่งแล้วเศร้าสั่งแล้ว ให้สั่งก่อนได้ก่อนนะคะว่าสั่นเพิ่นว่าให้สั่งก่อนได้ก่อนเพิ่นจะให้เฮาสั่งเสลียน่ะเพื่อนน่ะเพิ่นว่าว่าเด้เพิ่นเอ้ย
อ่าปลาเสียบธงจ้าปลาเสียบธง <laughs> ไปสั่งก่อนได้ก่อนไปสั่งที่หลังบ่ได้จ้า ว่าเฮามีจำกัด
เศร้าเลยข่อยบ่สั่งแล้วข่อยเศร้าสั่งแล้ว
อ่าเพราะว่ามันปลาช่วงนี้ เขาไม่ปลามันเด้เขาไม่ปลามันช่วงนี้ เขาก็ไม่ปลากับมันเด้เปรียบเทียบใส่แบบว่า
โอ้ พี่ไม่เชื่อหรอก
<laughs>
เอาข้าวข้าวข้าวใหม่ปลาเค็ม
เออบังเอิญบังเอิญมีเสียงสอดแทรกนะจ๊ะ ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกานะจ๊ะ เราเราเบิ่งปลาเสียบทุ่ง
เสียงคน
<laughs>
เสียงคนชัดๆ จะมาบอกเสียงนกเสียงกาอะไรเสียง
แหกแล้วก็ทุบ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  เอาขี้ซบไปละโซ่ไหม
มามามา
คั่วแล้วก็ทุบนะจ๊ะคั่วแล้วก็ทุบ มันจังแบนมันจังแห้งง่าย
เป็นแผลนั่นล่ะ
ทางนี้ก็ครัวจากครัวคั่วปลา
ลูกพี่ลูกพี่เขาบอก
ล้างนะจ๊ะล้างนะจ๊ะ คั่วแล้วปะแล้วเขาก็ล้าง ล้างจากสองน้ำสามน้ำสี่น้ำพุละ อันนี้น้ำที่สี่เลยเด้อนี่เด้อ สิพ่อแล้ว งามแล้ว ปลาเสื่อมนะจ๊ะปลาเสื่อม หรือว่าปลาเนื้ออ่อนบ้านเฮาเด้อ ปลาเสียบธงนะจ๊ะปลาเสียบธง
ยังคือแงนหน้าข่อยกูเทิงฟ้าเจเดบัด
ล้างปลาจ้า
แล้วทำไมเจ้าหน้าค่อยขึ้นบนหลังคาเจเดเลยบัด
ล้างจะล้างให้สะอาดนะจ๊ะ
จะฆ่าเชื้อก็ได้นะเนี่ย
ยายซ่าทำไมเจ้าหันกล้องค่อยขึ้นบนหลัง
หลังจากเขาล้างแล้วซี่หาน้ำแล้วก็จะมาแช่น้ำซาวข้าวนะจ๊ะแช่น้ำซาวข้าวสามสิบนาทีแล้วต่อไปนี้เขาก็จะคั่นกันนะคะ ตื่นขึ้นคำมา คั่นส้มปลาส่งกันเด้อค่ะมื้อนี้ ท่านท่านท่านที่สั่งไว้ก็รอรับได้เด้อมื้อนี้เด้อ ล้างน้ำออกจากน้ำซาวข้าวมาใส่น้ำสะอาดนะจ๊ะ จนล้างจนใสพุ่นละ ท่านผู้ที่ใดที่สั่งไปกินแล้ว หายห่วงเรื่องความสะอาดนะคะรักษาหายห่วงล้าง ดีๆงามๆ ขันหอมๆปั่นท่านผู้ชมท่านผู้สั่งกิน น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสาม หนึ่งสองแล้ว สามน้ำ สี่ห้าน้ำ เอาให้จำจำ สองสามสี่แล้วห้าหม้อนั่น ล้างจนน้ำใส อันนี้ยังบ่ได้ใสยังบ่ได้การ น้ำใสไหลลินแล้วเด้อ ใสแล้วจ้า ว่าสิหาน้ำมันบ่แม่นนะมันแปดน้ำแล้ว ล้างให้น้ำใสๆ เตรียมที่จะคั่นค่ะเตรียมที่จะคั่นแล้ว ล้างเสร็จแล้วมาปั้นน้ำออกนะจ๊ะ ปั้นออกให้แห้งที่สุดตั้งจะแห้งได้
จะเห็นกันในลูก
ผู้หนึงก็เซ็ตตองถ่า ตองว่าให้ตากแดดเด้อเดี๋ยวมันจะสีบ่งามเพิ่นว่า มื้อนี้บ่หลายประมาณสามร้อยห่อ เอาแต่แต่ตีสี่จะมาปั่นให้เพิ่นเซาเมื่อยอยู่บ่ายสองแล้ว หนึ่งชั่วโมงผ่านไปบ่ทันแล้วจ้ะปั่นเพราะมันต้องปั่นให้สวยงามอย่างมากบ่ให้มีน้ำเลย พอเวลาเขาคั่นไปมันยังสิเหนียว มันสิเป็นส้มปลาไทยเอ็ดกิโลเนี่ยบ่ได้ได้นี่ หามเอ็ดกิโลได้คั่นส้มปลา อันนี้คือซุปปั่นแล้วแล้วเด้อ ปั่นแล้วแล้วเตรียมที่จะใส่ กระเทียม เกลือ ผงนัว แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่ง ใส่ เดี๋ยวเราถ้าปั่นส่วนนั้นแล้วก่อนเราจั่งสิ ใส่ส่วนผสมต่างๆ ปั่นเรียบร้อยนะจ๊ะ สวยงามตามท้องเรื่อง เราจะปรุงกันนะจ๊ะ ส่วนผสมต่างๆ รวบรวมกันซะก่อนเทลงทีเดียวเลย ใส่ส่วนผสมแล้วนะจ๊ะ อยู่นี่มีเกลือ ชูรสแล้วก็ ชูรสมีสองชนิด ผัดและไม่ผัด อ่า เรียบร้อย แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวหนึ่ง ใส่ข้าวเหนียวหนึ่ง จุ่มน้ำให้มันละลายเป็ดหน่อยนะอันนี้ก็สิมีส่วนผสม ของน้ำหนักปลาเท่านั้นโล เกลือเท่านั้น ชูรสเท่านั้น อันนี้ก็ ถ้าผู้ใดสนใจก็เรียนรู้อีกต่างหาก อันนี้เฮาเฮ็ดให้เบิ่งว่า เฮาเฮ็ดจริงๆ ถ้าบ่มีข้าวเหนียวก็บ่เป็นส้มปลาเด้อ ข้าวเหนียวต้องมี กระเทียมทุบ บ่
น้ำ
บ่เฮ็ดให้มันแตกแห้งกระเทียมให้มันได้ยำจักหน่อย เพื่อความแซ่บยำถึงกระเทียม ข้าวเหนียวลงไปนะจ๊ะ ถ้าไม่มีข้าวเหนียวมันก็บ่เป็นส้มปลา คั่นอีกสองชั่วโมงเด้อบัดนี้ คันคั่นบ่โดนมันก็เน่า มันก็บ่เป็น ข้าวเหนียวลงไปกระเทียมลงไปกระเทียมทุบ เฮาบ่ตำนะเฮาทุบเอา เพราะมันสิมีชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆที่มันบ่แตกปานใดน่ะไว้ถ้ายำ เหตุผลของความแซ่บ ยำถือกระเทียมก็หอมหลาย ต่อไปนี้ก็จะเป็นการคั่นสองชั่วโมง ที่แรกก็ซะสะลาวสะลาวซะก่อนให้มันเข้ากัน แล้วสิลงน้ำหนักไป ผู้ขันบ่เป็นก็เน่าจ้า
จักโมงละ
ขั้นต่อไปจ้า สองชั่วโมงต่อไป ถ้าเป็นผู้ชายก็ขึ้นกล้ามของผู้หญิงก็ขึ้นคือกัน แต่แต่ว่าส่วนมากมันได้ผู้หญิงสิ มีความละเอียดหลายกว่าผู้ชาย คั่นสองชั่วโมงเด้ออย่างขี้ลาย คันซั้นมันสิบ่เป็นส้มปลา ส้มปลาส้มตอนถอดก้างนะจ๊ะ คันผู้ใดสนใจก็ทักมาได้ ศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกเจ็ดสองศูนย์สี่สี่ ตอบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคันนอนหลับคันบ่ตอบแปลว่านอนหลับ สองชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก แล้วล่ะค่ะแล้วล่ะเหนียวหอม ชวนกินละแล้วเราก็จะปั่นเป็นก้อน ปั่นเป็นก้อนแล้วก็ เราก็จะมีถ้วยตวงนำ เราจะมีถ้วยตวงเพื่อแต่ละห่อนี่มันจะได้เท่าเท่ากัน คือบ่มีการลำเอียงนะจ๊ะ เท่าเท่ากันเลยถ้วยตวง แล้วก็สิห่อใบตองใบตองเราเซ็ตไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะห่อ ปั่นไว้สักก้อนปั่นเป็นก้อนเป็นก้อนไว้สักก้อน มีถ้วยตวงกับปั่นไว้ ปั่นไว้เบิดนี่สักก้อนเราจังสิห่อใบตองมัน ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนนะจ๊ะ มันบ่คือหน่วยไข่เด้ มันคือบักตูมเนี่ย มันคือคือบักเน่าเนาะ ซับหน่วยบักเน่าใหญ่ เรียบร้อยนะคะ ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะห่อใบตองกันทีนี้ ตองหาก็เด้อห่อขาห่อขา
เดี๋ยวหาช้อน
ซ้ำเหมือน ตัว R S ตัว R ฉากพร้อมแล้ว and action ฉากพร้อมแล้ว
เทนไปหาน้องกันนะเทน
and action
อูเทนไปหาน้องกันนะ
ไม่
หนึ่ง
เป็นแล้ว
ระวังไปเหยียบตะปู
เราอยากเบิ้งเลย
มันบ่อยู่ซื่อๆ
คือสามารถสอนของฉัน
เอากันไปนะเทน เอาอันน้อย ตัดบ่หลายตัดน้อยๆ เล่นแต่ปลายมันซื่อๆ
ทำไปก็จะนั่งหลับไปจ้ะ เพราะว่าหิวนอน เรียบร้อยนะคะห่อใบตองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทีนี้เขาจะนำไป แพ็คใส่กล่องส่งลูกค้าแล้ว เรียบร้อยค่ะบรรจุถุงซ้อนกันให้เรียบร้อยมันสิหัว ติดแบรนด์ยายซ่าเข้าไปนะจ๊ะ ติดแบรนด์ยายซ่าเข้าไป อ่า ใส่กล่องด้วยบัด พร้อมบรรจุส่งแล้วนะจ๊ะ เจ้านี้สามสิบห่อค่ะสามสิบห่อ คนมักสมปลาขาวเขาจะไปปิ้งไปทอด ต่ออย่าให้มันสมแห้งได้ถ้าปิ้งถ้าทอดอ่า เอาลังเอากระดาษพิมพ์ห่อลงไปอีกทีนึง กันรั่วกันซึม อ่าเรียบร้อยพร้อมส่งนะจ๊ะ พร้อมส่งเด้ออันนี้ก็พร้อมส่งเลยเด้อกล่องนี้ได้นิดนึง กล่องนี้มีปลาแดกมีเป็ดปลาร้าตัว มีแจ่วบองนะคะห่อนี่ เดี๋ยวเขาก็จะแพ็คไปพร้อมกัน อ่ามื้อนี้เขาจะไปส่งของกันเด้อขอบคุณสำหรับการรับชมทุกคน ฝากกดติดตามช่องยายซ่านำเด้อขอบคุณหลายๆถ้าผู้ใดสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ยายซ่า เฮ็ดขึ้นมาเนี่ยก็ทักมาทางไลน์ได้ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ สี่ สี่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ